Mitä?
สวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าเกือบจะ4 โมงจ้ะ บรรยากาศที่ฟินแลนด์วันนี้ ที่ที่สงบที่สุดจ้า คนจะมาส่วนใหญ่เมื่อวานนี่ดิจ้ะ แต่คงยังมาไม่หมดกันเพราะว่า บางที่ก็ยังมืดอยู่ เรามาจุดเทียนให้บรรพบุรุษ นะจ๊ะเด้อ มันเป็นวัน ครบรอบวันอิสระของ ฟินแลนด์จ้ะ มาจุด เทียนให้บรรพบุรุษ
Kato, kuinka paljon oksia on kattu.
Joo.
Mistä ne on katsoisin? Ja ne tuli.
มี เสียงรถ
On tosta kauas.
Joo นึกว่าแต่จะไม่หนาวหนาวจ้ะทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายด้วยจ้ะเด้อ มืดหน่อย เดี๋ยวส่องไปทางนู้น ป้าป่า คุณตาหลงทาง ตัวสาบ นุ่นนะ
Ei oo siellä asti.
เฮ้ยคุณตาแม่ หิมะมันขาวโพลนแล้วก็จำ สุสานของ พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ตรงไหน เดินหันไปหันมาอยู่ทุกคนจ้ะ มาจุด เทียนให้บรรพบุรุษ ดอกไม้ปลูกเอาไว้มันถมเฉย ไอ้นี่
Miksi sinä ei aukaisi tätä?
เอ๊ะมูละโซลมิดแย่ตื่นหนาว
Ei, ei oo. Näytä valo tänne.
Pieni hetki.
No varastaa.
คุณตาบอกว่าฉันมองไม่เห็น มืดนิดนึงได้จ้ะนะ มันจะดับไหมคุณตา
Tuonne varastaa heti.
นึกว่าแต่จะไม่หนาวลมหนาวมือแข็งเลยทุกคนจ้ะ โอ้ยมือแข็ง ตอนออกบ้านมามันไม่หนาวขนาดนี้ ถึงว่าเขาบ่นว่าหนาวกัน เมื่อกี้เจอเพื่อน ก็บอกว่าโซนมันหนาวหนาว มาที่นี่จะไม่กลัวเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นที่ที่สงบเงียบมาก เป็นที่ที่ว่านี่แหละ เมื่อก่อนยายสนที่ว่าเป็นโรคซึมเศร้าถ้ามาอยู่มาคุณตาพามาบ่อยๆมันจะหายจ้ะ คือว่ามันปลงได้จ้ะอยู่ที่นี่มันจะปลงได้ เราก็ปลงกัน นั่นแหละเห็นยายสนอารมณ์ดีอารมณ์ดี ยายทำไมอารมณ์ดีแท้ ถ้าคนไหนปลงได้จะอารมณ์จอยเด้ออารมณ์ดีจ้ะทุกคนจ้ะ นี่เราก็มาระลึกถึงบรรพบุรุษ
Hei, miksi on täynnä yksi
โย
Onko?
โยโซนตรงนู้นจะไม่กล้าไปถ่ายทำใกล้ๆเด้ออันนู้นจะเป็นโซนทหารจ้ะ แต่ตอนกลางวันเขามาทำพิธีแล้วละจ้ะ เขาจะมาทำพิธีอย่างดี วันนี้เราก็มาจุด เนี่ยถ้าว่ากลางคืนแบบนี้มีหิมะมันจะสวยงามจ้ะ เป็นที่ที่สงบมาก กลับมาก็กลับกล้องมาทางนี้ไม่เห็นเด้อทุกคนจ๋า ไปค่ะกลับบ้านกันจ้ะหนาว อากาศหนาวมาก อุ๊ยยังไม่กลับยังไม่กลับไปให้น้องก่อนไปจุดให้น้องก่อน คุณตา ควนออกปากคุยคุยอยู่นู่น เดินควนออกปากอยู่นู่น ของคุณอาไม่ได้มาอยู่กับไอ้ ปู่กับย่าเด้อ เพราะว่าเราเอา นั่นรวมตรงนู้นจ้ะ มันมีศูนย์รวมเรา ตอนคุณอาเสียชีวิตเราเอาแต่ ไม่ได้ฝังข้างล่างจ้ะเอาแต่กระดูกมาแล้วก็มาฝัง ตรงไหนก็ได้นู่นฝังไว้ริมรั้วนู่นแล้วก็ เอาป้ายชื่อมาไว้รวมกัน กับหลายๆคนที่ว่าเขาให้รวมกัน เดี๋ยวไปจุดให้คุณอาตรงนู้นอีกทีนึงจ้ะ ถามว่า ยายไม่กลัวนี่มานี่ไม่กลัวจ้ะ บางทีมาสองคนกับคุณตานอกจากจะมาคนเดียวนั่นแหละถึงจะมันวังเวงหน่อยนึง เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยที่ว่าแปลกที่ว่า มี อะไรอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าบ้านเราพูดถึงป่าช้าเราก็กลัวแล้ว สุสานเราก็กลัวแล้วอันนี้ก็ปกติค่ะถ้ามาสองคนกับคุณตามืดๆแบบนี้ก็มาได้ ก็ไม่เป็นไร บางทีคุณตาเดินไปถึงรถแล้วยายสนก็ เดินดูอยู่แถวนี้อยู่ก็มี ก็ไม่กลัวจ้ะ ยิ่งเวลาคิดถึงคุณอา ก็มาตบไอ้ดินตรงที่ว่าฝังเดี๋ยว จุดตรงนี้ก่อนเด้ออันนี้เป็นศูนย์รวมจ้ะ อันนี้เป็นเสานี้ มีหนึ่งสอง สามสี่สี่เสานี้ คือว่าคนไหนไม่ได้เอาร่างไป ฝังไว้ตรงที่ว่าอันโน้นที่ว่ารวมกับปู่ย่าตายายอะไรอย่างกันนั้น ก็เอาแต่กระดูกมาแล้วก็เอามาฝัง แล้วแต่เราจะฝังเราก็มาแจ้งเขาแล้วเราก็ฝังไว้ตามเนี่ย ชายป่าเนี่ยแล้วเอาชื่อ ป้ายชื่อมาติดไว้ตรงนี้ ที่คุณตากำลังจะไอ้จุดเทียนนี่แหละค่ะเอาป้ายชื่อมาติดเอาไว้ตรงนี้แล้วก็มาจุดเทียนระลึกถึง มัตเตเม อันนี้มัตติเอ้ยมาเด้อ พี่ๆมาจุดเทียนให้แล้ว อุ้ยมือแข็ง คุณตาก็จุดช้าเดี๋ยวไปดูว่าอาอยู่ตรงไหน ยายสนจำได้ว่าน้องอยู่ตรงไหนเดี๋ยว ไปดูกันจ้ะ เพราะว่าต้นไม้ต้นเล็กต้นนี้ยายสนจำได้ อยู่ที่ริมป่าตรงนี้เลยจ้ะเด้อ มืดหน่อยนึงโอ้ยฝั่งทางนี้ กล้องฝั่งนี้สว่างกว่า ต้นไม้ต้นเล็กต้นนี้ยายสนจำได้ ต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปม้าเลย อาจะอยู่ตรงนี้ น้องจะอยู่ตรงนี้จ้ะน้องจะอยู่ตรงนี้ มัตตี มินาไล่ตัดกืนตีลัดสินนเลย อันนี้อาอยู่ตรงนี้เลยจ้ะเด้ออาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ จำได้ อยู่ต้นไม้ต้นเล็กต้นนี้ นี่แหละค่ะเรา งานที่ก็มา ระลึกถึงกัน ถึงบอกว่า ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่บางทีก็ ห่วงมีสนห่วงคุณตา โอ้ยดูต้นไม้เขาจ้ะสวยงามมาก หิมะมันหล่นลงมาเป็นเกล็ด นู่น สุดสวยเลยจ้ะ ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่เข้าจังหวัดด้วยจ้ะ รถจากถนนใหญ่เข้าจังหวัด สวยงามค่ะ ขอจับภาพกล้องหน้าด้วยจ้ะเด้อ มันจะสว่างเอาได้ยังเนาะมือไม่แข็งไปแล้วนี่คุณตาเอ้ย จุดไม่ขีดไม่ได้แกเปิดเทียนไม่ได้หรือเปล่า เอ้ยฝาเทียนน่ะ แกยืนงมอยู่ตรงโน้น ซากเหรอ
Hitto, kun näitä haavoja syntyy.
เสียละอ้อนว่าโหลดป้าป่า แกไปแลนว่าโหลดตัวล่ะ ก็เดินไปหาไฟที่มันมีไฟอยู่ป้าป่า เสียละอ้อนว่าโหลด
Perkele olkoon, minä sitä valoa Tarkoitettu, kun se ei kaataneet.
เออเอาเข้าไป เรื่องของเธองั้นก็งมอยู่นั่นแหละ แกจุดไม่ได้แกเปิดเทียนไม่ได้ โอ้ ออนซอนต้นไม้บ้านเขามันตรงมันสวย ในยามที่มืดมืด ยิ่งแต่สวย แต่ละต้นตรงดิ ทนไม่ไหวแล้วทุกคนเอ้ย ใส่ถุงมือแบบนี้มา โอ้ย โอ้ยโอ้ย หนาวมือ ถึงว่าเพื่อนเมื่อกี้บอกว่าหนาวสุดๆเลยส้น
Niin,
แล้วเหตุอะ ก็เลยมา อ้อย เอาก็ไป เป็นไข้เป็นหนาวกันแล้วพี่น้องจ๊ะ คุณตาไม่สบายหลายวัน มือแข็ง โอ้ยหนาวสุดๆกลับบ้านเถอะทุกคนจ๊ะ หนาวมากเลย มือแข็งแล้ว มูนโซลมิดแย่ตุนุด อักเกียเอาตน เฮ้ยเฮ้ย หนาว กลับบ้านด้วยกันค่ะ โอ้ยมือยังไม่หายแข็งเลยขึ้นมาบนรถนะ หนาวหนาว บรรยากาศในช่วงนี้ เมื่อตอนบ่าย ประมาณบ่ายโมงกว่าๆยังไอ้ ติด0 องศาอยู่ค่ะตอนนี้คงจะติดลบไป หลายแล้วแหละ นู่นในรถเห็นไหมติดลบ2 องศา ถึงว่ามันหนาวมือขนาดเนี้ย มันต้องติดลบตัวละ90 astetta ที่รถบอกว่า-2จ้ะ รถบอกว่า-2
Eihän sillä mitään kylmää ole kuin 2 astetta lämpöistä.
เอ๊ะเซมินุส
Ja se on sama, onko ollut sama miinus kuin 2.
เพราะว่าตอนไอ้นั่งไลฟ์สดอยู่ มันติดแค่0ค่ะช่วงบ่ายโมง ตอนนี้มัน 4-5 โมงเย็นจ้ะ 4 โมงเย็นนี่แหละ 4 โมงกว่าๆ บอกอากาศอยู่ที่นี่มันไม่แน่นอนก็เหมือนบ้านเรานะเวลาจะบวก ก็บวก 35-40 องศาอะไรอย่างกันเนี้ย วูบวาบมันไม่แน่นอนแต่ละวัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดินทางกลับบ้านไปด้วยกันจ้ะ อยู่ที่นี่ทางจะคดเคี้ยวมาก ง่วงนอนแล้วทุกคนจ๋าอากาศมันพาเป็นทำไมถึงบอกว่าอากาศพาเป็นมันมีแต่มืดกับมืด บางวันเราไม่เห็นแสงสว่างจ้า เห็นแต่มืดสลัวสลัว ถึงบอกบางทีก็ลืมวันลืมคืนลืม เวลากันไปเลย ถ้าเป็นฤดูร้อนก็โอเคค่ะอยู่ที่นี่ถ้าว่ามันไม่มีฤดูหนาวแบบนี้แล้วกันเนาะ มันก็จะ perfect นี่เรานี่ยังอยู่ภาคกลางนะจ๊ะเด้อถ้าเป็นภาคเหนือหนักกว่านี้อีกค่ะ ของเราบางทีก็ติดลบประมาณ 30เมื่อปีกายลบ32 องศาแต่พวกเราก็ลบแค่อาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์แต่ว่าภาคเหนือจริงๆนะเขาจะติดลบนานกว่านี้จ้ะ ลบหนักๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็ลบ14 15อะไรแค่เนี้ย แต่ถ้าเป็นเมืองหลวงจริงๆอ่ะ สมัยก่อนก็ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ อากาศมันแปรปรวนมาก เมื่อก่อนลบ7 องศานี่ก็ว่าหนาวแล้วนะคะเดินในช่วงภาคใต้ เดี๋ยวนี้ภาคใต้ก็เริ่มแล้วค่ะบางทีก็เริ่มหนาวเกิน7 องศาแล้วจ้ะ สมัยก่อนอะไม่เกิน10เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ
Mikähän täällä on, kato, kun menee
อืม
lapsia noinpa.
แกบอกอ่าฮะตัวละไอ้กับป้าเลยยอนอ้าวตัว
Varmaan
สงสัยเขามีในหอประชุมที่เขามีร้องเพลงหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าสังสรรค์ อะไรค่ะ
Varmaan joku itsenäisyyspäivän juhla.
อืม
Pentuja päin paljon.
แกบอกว่าทำไมเด็กเยอะจังอ่ะเด็กเอ้สงสัยพวกโรงเรียนเข้ามาจัดหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นเนี่ย
Kato, kyllä täällä ihmisiä on sinne varmaan menossa.
บอกว่าคนเยอะแยะตามท้องถนนเนี่ย สวยงามค่ะ เหมือนยามค่ำคืนเลยนะคะ อันนี้ตอนบ่ายนะจ๊ะ
Mutta myyjä ei se jaha.
โอ้ย แรงกดอากาศมันหนาวพี่น้องจ๊ะ สุขภาพร่างกายก็ย่ำแย่ แค่มันปวดนิ้วมือมันก็เข้ามาไหล่แล้วจ้ะ นี่แหละ คนที่นี่เขาถึงเป็นเอกพวก เอ็นติดเอ็นยึดกันมาก แค่หนาวนิ้วมือมันมาปวดถึงไหล่ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ ในช่วงยามหนาวๆเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองตายายด้วยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากหลายๆบรรยากาศ
Onko tuo Ritu?
เข้าชมไลฟ์สดก็จะได้เจอกันแบบสดๆจ้ะ เข้าบ้านกันค่ะหนาวแล้ว กลายเป็นเมืองกลางคืนไปแล้วจ้ะ กลางวันก็เป็นกลางคืน แม่ ไม่สบายกันละคอกละแคกเลยทุกคนเอ้ย ดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ถึงบอกว่าอยู่ที่นี่ กลางคืน จะมากกว่ากลางวัน กลางวันแล้วก็จะเห็นแสงสว่างอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆ ถึงจะสว่างบางวันก็ไม่เห็นแสงตะวันเลยค่ะ ตะวันมันจะอยู่ลับขอบฟ้านั่นเอง ก็ต้องบอกว่าขั้วโลกเหนือ โอ้ย หนาว เคาะหิมะออกจ้ะ ป้าป้า คุณตา <laughs> คุณตาดึงประตูเอาไว้ มิสิเอแตดมาโหลด
Ei tie valoja.
บ้านไอ้กะนอนนี่
No niin, kiinni se ovi.
โย ไปไปไปเปิดประตูนานไม่ได้เด้อจ้ะเด้อ อากาศหนาวมันเข้า คุณตา ถึงบ้านมาหาความอุ่นแล้วค่ะ หนาวมากเลย โอเคเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เสียงคุณตาจามใหญ่เลย กราบขอบพระคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะเด้อหนาวๆแล้ว มือแข็งเลยดูนิ้วมือแดงไปหมดเลย รักษาสุขภาพกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Heippa kaikille. หนาวค่ะ Hei hei.